เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมโซดิโอเหมือนเดิม ซึ่งผมไปเจอแบบหนึ่งมา ซึ่ง mod นั่นก็คือ Sprunki เขาอ่านแบบนี้นะ ซึ่งแบบนี้เขาบอกว่าเสียงตัวละครเปลี่ยนจะเปลี่ยนไปหมดเลยครับผม แต่เห็นนี่ไหม หน้าแบบ เอ้ย เหมือนแบบมันเป็นภาพวาดอะอยากรู้ที่สุดเลยคืออันนี้มันจะเป็นยังไง ล่าสุดที่ทุกๆคนเห็นคือมันจะหลอนใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าเราจะลองไปทีละอันดีกว่า เริ่มจากอันนี้แล้วกันเลยครับผม เฮ้ย เสียงเบสแบบตึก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  เนี่ยมันมันเอ้ยชอบชอบชอบต่อไปอะไร โอ้ เชี่ย ให้แนวแบบเหมือนเป็นดนตรีแบบแนวนั้นอะ ผมไม่แน่ผมไม่แน่ใจว่าอะไร เดี๋ยวฟ้องปะใช่เปล่า อ่า อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ แม่ถึงจะบอกไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ลายเส้นนี่แบบคนทำนี่ขยันทำมากครับ ผมพูดจริงๆ อันนี้อะไร โอ้ my god โอ้ my god อย่า อย่า บอกเลยว่าอันนี้มันมากครับผมโคตรชอบเลยเอาจริง
Good job.
อืม แล้วอ่ะต่อไปครับ อะไร ดูไม่ค่อยต่างจากจากเดิมแต่ก็น่าน่าถ้าเอามันไม่กันก็ก็น่าจะพอดี อ่าเอาดิ เฮ้ยชอบชอบชอบโอเคโอเค ต่อไปครับผม น้องถังเออหน้าตาก็คล้ายเหมือนเดิมเลย อันนี้มันเหมือนกับเอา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 อะไรมาถูมากมากกว่านะผมว่า มันเหมือนกับเอาอะไรมาถูอะ โอเคต่อไปครับ อันนี้อะไรเอ่ย น้องหุ่นยนต์ หน้าเหมือนผึ้งเลยนะ ผึ้ง ผึ้งผสมลิงอะ โอเค ต่อไปคือน้องฉาบ หืมเอาใหม่ดิ เฮ้ หน้าตาดูน่าดูมากขึ้นนะ ไม่ได้บูลลี่แต่ หน้าเก่ามันหลอน <laughs> ผมไม่ค่อยชอบ โอเคครับ ต่อไป คือคืออะไรน้องหนู หนูจี๊ด แหมฟังแวบแรกนึกว่าระนาด เหมือนระนาด แล้วมีโยกโยกไปโยกมาแม่ไม่ชอบอ่ะ โอเค ต่อไป ดวงอาทิตย์ โอ้ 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 เอ้ยชอบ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 โอเค ต่อไป หน้าตาเหมือน devil เลย อืม โอเค อันนี้อะไร บ้าไปแล้ว หน้าตาบ้าไปแล้ว เอ้ยแต่เสียงเพราะโอเคต่อไป น้องฮูฮูคุณนักสืบ โอ้ร้อนอยู่นะ ต่อไป มันดีมันดีมันเป็นน้องแมว ฮะ เฮ้ เฮ้ เฮ้สวัสดีครับ เออ โอเค แค่นี้มั้ง อ่าโอเค ประมาณประมาณนี้ต่อไปน้องใส่ฮูดฮะ โอเค อันนี้เอาไว้ทีหลังแล้วกัน ลองเอา mix กัน
A few moments later.
อ่า ถือว่าเพลงสนุกใช้ได้ครับ ต่อไปเราไม่ต้องลุ้นอะไรมากไปกันต่อ Bro, what the fuck was that, bro? No way. Bro, what the fuck? อะไรอะ เชี่ย เฮ้ย มาว่ะทุกคน เฮ้ย เอาเว้ย เนี่ย โอ้โห ทุกคน โอ้แย่ อย่า แรกๆหลอนนะ แต่พอเล่น แต่พอเล่นไปเรื่อยมันอะใช่ครับ ทีแรกมันก็หลอน มันน่ากลัว แล้วผมก็ตกใจจริงๆด้วยช็อตนั้น แต่พอเล่นไปเล่นมา มันเว้ย โคตรมันเลย รีใหม่ดีกว่า แน่นอนว่าที่ผมเอามาเมื่อกี้คือไอ้เจ้านี่ อ่า ซึ่งจะเป็นเสียงประมาณนี้ อ่า ถ้ามาแค่เสียงไม่มาภาพนะ เป็นเสียงที่โคตรมันอ่ะ ผมบอกเลย อ่ะ อันแรกอะไรนะ คล้ายๆเป็น อ่า ประมาณนี้ เป็นกองหลายจังหวะ โอ้โห หน้า เขาหาย อ่า ประมาณนี้ โอเค อ่า ก็คล้ายๆกัน ก็แค่จะมีสั่นๆหน่อย อันนี้อะไรครับ โอ้ย <laughs> ชอบ จะ จะ อ่ะ ต่อไปไอ้เจ้านี่ อ่า เหมือนจะไม่ค่อยต่างจากเดิมสัก สัก สักเท่าไหร่ครับ โอเค เอาลงไป แล้วแมว โหโคตรมัน เชี่ยโคตรมัน อันนี้อะไร ทั้งถังเหรอ เอออันนี้เหมือนเสียงแบบกระป๋องเหมือนแล้วก็ใส่ลูกเหล็กอะอะไรเข้าเข้าไปในกระป๋องแล้วก็เขย่าเขย่าอะประมาณนั้นโอเค ต่อไปเจ้าทีวีของเราโอ้โห beat mod ที่เป็น mod ที่ beat หนักที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยโอเคต่อไปโหน่าหายไปครึ่งนึงอันนี้ก็แน่ๆ เสียงฉาบอันนี้อะไร คล้ายๆเดิมแต่จะเพิ่มความหลอนแล้วก็เพิ่มเพิ่มเร่งจังหวะเข้าไปเรื่อยๆ โอเค อันนี้อะไร เจ้าดวงอาทิตย์ อืม อ่าโอเค ผมนึกถึง Angry Bird อะ <laughs> โอเคครับผม ต่อไปไอ้เจ้าเดวิลของเราครับ เสียงไวโอลินเหรอ ไม่รู้นะผมไม่แน่ใจอันนี้อะไร อ่า เหมือนคนสีสีไวโอลินอะแล้วแบบ เหมือนแบบเหมือนกับว่ามันเหมือนมีอะไรใหญ่ๆกับกำลังมาโอเคอันนี้อะไรเอ่ย แต่ละอัน ชอบที่สุดเลยอ่ะอ่า ก็ประมาณนี้เป็นเสียงผิวเปล่าเหมือนเดิมอันนี้อะไรอันนี้น่าทึ่งที่สุด โอ้ ขนลุกไม่ไหวอ่ะ ไอ้ช่า อันนี้อะไรเจ้าแมวยิ้มของเรานะฮะ ฮะพูดเลยนะ อ่ะ โอเค สงสัยมีอะไรติดคอเดี๋ยวค่อยเอาออกให้ อ่า อ่า อันนี้ อันนี้หน้าตาเขาเหมือนเดิมนะ แต่เสียงเปลี่ยน อ่ะเราเราเราจะเริ่มต้นที่เขากัน อ่ะแล้วผมจะใส่นี้เข้าไป อันนี้ไป ไปก็หน้าตามันน่ากลัวแต่เสียงเพลงโคตรโคตรมันอะ เอาละครับก็คงต้องจบกันไปเท่านี้นะครับผมสำหรับ Sprunket สรุปโดยรวมแล้วก็คือเป็นการเปลี่ยนแนวเพลงของ Sprunki จากความน่ารักสู่ความมันใน beat พูดได้เลยว่าเสียงของแต่ละตัวละครนี้เดือดเดือดกันทั้งนั้นเลย ตั้งแต่สองโหมดนะครับผมสองโหมดเนี่ยเดือดทั้งคู่ครับผมยังไงก็คลิปกำลังจะจบแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย